สี่สาม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR CHANNEL นะครับผมวันนี้อยู่กับ Zontes 350D นะครับตัวนี้มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าฟังก์ชันที่ให้มาไอ้ Traction Control นี่คืออะไร ABS นี่คืออะไร หลายๆคนอาจจะพอทราบเนาะ ABS คืออะไรนะ
ไปกับ Zontes 350D ดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวที่รองรับด้วย material และเทคโนโลยีระดับ High End High Quality ด้วยวัสดุคุณภาพมาตรฐานคุณภาพระดับสากล ปราณีตในทุก detail จากการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมเครื่องยนต์ทรงพลังขนาด 349 ซีซี มาตรฐานยูโร 5 ให้ Zontes support คุณในทุกการขับขี่ Zontes 350D
ในส่วนของ ABS ก็คือป้องกันล้อไม่ให้ล็อกขณะที่เราเบรกแรงๆนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น ดิสเบรกหน้าและหลัง นะครับ พร้อมกับตัวปั๊มเบรกของเจจวน นะครับ ก็เลยทำให้เบรกเนี่ยทำได้ดีหนึบนะครับเกาะถนน แล้วก็ต้องมี ABS เข้ามา support เรื่องการจัดการเบรกว่าเราอาจจะเบรกแรงเกินไปทำให้ล้อล็อก ตัว ABS ก็เข้ามาจัดการตรงนี้ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลัง นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของตัว ABS นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว traction control มันคืออะไรแล้วใส่เข้ามาทำไมนะครับ อันนี้ต้องอธิบายนิดนึง traction control คือระบบการจัดการล้อหมุนที่มันไม่สัมพันธ์กัน จะคนละแบบ ABS คือตอนเบรก ขณะเบรก แต่ว่า traction control จะเป็นเข้ามาจัดการในขณะเราเร่งคันเร่ง ก็คือถ้าสมมุติล้อหน้ากับล้อหลัง หมุนไม่เท่ากัน ตัว traction control จะเข้ามาจัดการ อย่างเช่นถ้าเราเปิดคันเร่งแรงเกินไปล้อหน้าเกิดอาการลอยขึ้นมา ซึ่งจะเป็นในพวกรถแรงๆเนาะเปิดคันเร่งล้อหน้าลอย แล้วความเร็วล้อหน้ามันลดลง นะครับเซ็นเซอร์มันตรวจพบว่าความเร็วล้อหน้ามันลดลง หมุนไม่เท่ากับล้อหลัง ตัว traction control ก็จะเข้ามาจัดการให้ ตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อให้ล้อมันหมุนได้เท่ากันกลับมาหมุนเท่ากันเหมือนเดิม หรือในกรณีที่เราเปิดคันเร่งแรงๆเกินไปแล้วสภาพพื้นถนนพื้นผิวถนน มันลื่นเกินกว่าที่ยางมันจะเกาะได้ อาจจะเป็นตะไคร่น้ำหรือว่าผิวทรายหรือว่าทางที่มันเป็นดินนะครับเป็นโคลนพอเราเปิดคันเร่งแรงๆล้อหลังมันเกิดฟรีทิ้งเกิดอาการฟรีทิ้ง ความเร็วล้อหลังมันก็จะเร็วกว่าล้อหน้าเนาะทำให้ traction control จับได้ว่าล้อมันหมุนไม่สัมพันธ์กันละ มันก็จะไปตัดกำลังเครื่องยนต์ เพื่อให้ล้อมันหมุนได้เท่ากันสัมพันธ์กัน นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของตัว traction control ก็เป็น 2 ระบบที่ใส่เข้ามาใน Zontes 350D ครับผมแล้วก็ทั้ง 2 ระบบนี้เนาะตัว ABS และ traction control นะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถขับขี่ไปแล้วเนี่ย ไฟจะไม่ขึ้นโชว์นะครับ จะไม่มีสัญญาลักษณ์ขึ้นโชว์ แต่เมื่อระบบมีปัญหานะครับ หรือว่าระบบนั้นไม่ทำงานอย่าง ABS ไม่ทำงานเนาะไฟมันก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมา Traction Control ก็เหมือนกันนะครับ ถ้า Traction Control ไม่ทำงานไฟมันจะขึ้นโชว์ นะครับ แต่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัว Traction Control สามารถเลือกเองได้ว่าเราต้องการเปิดหรือปิดระบบตัวนี้ไว้ นะครับ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในตัว Zontes นะครับทำให้ขับขี่ได้สนุกขึ้น ทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจตัว Zontes 350D นะครับ ตอนนี้มี 2 สีพร้อมส่งมอบรถเลยนะครับ หรือใครที่สนใจตัว E ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เพจ Zontes PJ Motor นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจ Zontes นึกถึง Zontes นึกถึง PJ Motor ครับผม
ระบบหัวฉีด EFI จากแบรนด์สัญชาติเยอรมัน Bosch ควบคุมการขับขี่โหมดสปอร์ตและ Eco หายห่วงเรื่องความร้อนด้วยหม้อน้ำขนาดกว้างที่ออกแบบมาเพื่อเครื่องยนต์คลาส 350 ซีซีโดยเฉพาะ สะดวกสบายกับกุญแจ keyless คุณสมบัติกันน้ำที่ระดับ IP67 สามารถปลดล็อกรถได้เมื่อกุญแจอยู่ภายในระยะ 1.5 เมตรจากตัวรถ เชื่อมต่อกับรถของคุณได้ทุกสถานการณ์ด้วย Zontes Intelligent App ที่สามารถปลดล็อกรถแทนกุญแจได้ ระบบส่องสว่างแบบ Full LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัย หน้าจอ TFT เลือกได้ 4 รูปแบบ พร้อมเซ็นเซอร์ปรับแสงอัตโนมัติ และแชร์ภาพจากสมาร์ทโฟนได้ด้วย Carbit Light App High Safety ด้วยระบบตรวจสอบแรงดันลมยางที่ใช้ชิปนำเข้าจากเยอรมนีเพื่อการตรวจสอบที่มีความแม่นยำสูง ชิวหน้าปรับระดับได้ขณะขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 12 ลิตร สะดวกสบายด้วยช่องเก็บของที่มีมาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา และให้ความสะดวกที่มากกว่าด้วยพอร์ตชาร์จเร็วแบบพอร์ตคู่ Type A และ Type C เบาะนั่งกว้างให้ท่านั่งสบายในทุกการเดินทาง ดีไซน์ตอบโจทย์การใช้งานกับพื้นที่วางเท้าที่เว้าหลบช่วงขา ให้สามารถวางเท้าถึงพื้นได้อย่างมั่นใจ พักเท้าคนซ้อนแบบกดเปิด มาพร้อมยางรองกันลื่น ให้ Zontes support คุณในทุกการขับขี่ Zontes 350D